เพราะว่าเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก็นั่งรถเข็นสามล้อไฟฟ้า ออกไปซื้อ
อ๋อเหรอ อ๋อทำทำเอง
ไปวัดตลอด
อ๋อทำเองเลยเหรอ
ทำเองหมดค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ อยู่แบบไหนก็ได้ ใช้ชีวิตให้
นี่ยังยังยังเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลารู้ป่ะเนี่ยยังมีความรู้สึกนะ
ค่ะ
อันแล้ววันนี้ไปวัด
ค่ะ
โบราณ
ไปวัดโบราณ
วัดโบราณ
เมื่อวานไปช่วยที่วัดประชุม
อ๋อฮะ
เมื่อวาน
แล้วห้องครัวไหนตรงนี้ครัว
ในห้องครัว
นี่ค่ะ ห้องครัว
อ๋อ
ห้องครัวห้องนอนนี่เพิ่งมาทำ
เพิ่งมาทำทีหลังที่ห้องครัว
อ๋อ
อันนี้ก็คือปรับให้มันเข้ากับแม่
คือปรับปรับที่ซิงอะไรก็คือปรับทำใหม่หมดเลยสามารถเออทำทำได้
อ๋อ
อ่า
คือสมมติว่าถ้าจะล้างจานก็ เอามาถึงก็เสียบปึ๊บใช้ตัวนี้ใช้ปิดเปิดน้ำ
อ๋อเหรอ อ๋อ
อ่า ให้ทำก็ข้างๆไม่ทำอ่า
อ๋อเหรอแล้วเรา
จะช่วยพิเศษ
ทุบอะไรลงตัดให้
เราก็
ต้องตัดให้เตียงหมด
เตี้ยหมดเออ
ทำคือปรับปรุงใหม่หมดเลย
อ๋อ
ที่
ให้เตี้ย
ที่แก๊สที่อะไรก็คือปรับใหม่หมด
ทำได้ให้ถึง เมื่อก่อนมันสูง
เมื่อก่อนมันสูง
อ๋อนี่ปรับหมดเลย
ค่ะ
ตัดให้เตี้ยเตี้ยลง
คือทำให้พอว่าทำกับข้าวทำอะไรได้หมด
เออ
ก็คือ
แล้วแล้วถ้าอยู่คนเดียวก็ทำได้กับข้าว
อยู่คนเดียวส่วนมาก
ทำได้ทำได้ครับ
อ๋อ
จะจะอยู่คนเดียวตลอด เพราะว่าลุงกับลูกสาวเข้าสวนเข้าอะไร
แกแก ใช้ชีวิตแบบ
อ๋อ
คนเดียวเลยในแอเรียนี้
คนเดียวเลยเหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พอทำตอนเช้าเช้านี่หกโมงจะลงไปทำกวาดขยะถูพื้นข้างล่างก่อน เสร็จแล้วก็ขึ้นมาทำข้างบน
อ่า เออ ทำทำงานเหมือนเดิมเลย
ทำใหม่หมดเลย
อ๋อทำใหม่หมดแล้ว
เพราะว่าขึ้นข้างบนไม่ได้ก็เลยพ่อก็
ไม่ได้
อ๋อ
ทำ
อ๋อข้างหลังนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
เออ แล้วทำครัวด้วยเองตัวเองเลย
ค่ะ ทำ
แม่แม่แม่ทำครัวเอง
ทำทำหมดทุกอย่างค่ะ
อ๋อ
ความสะอาดบ้านเลยก็คือทำทำเองหมดเลย ทำยาก
แล้วแล้วคุณแม่ว่าอาบน้ำยังไง
ก็เข็นรถเข้าไปทำมี
มีห้องน้ำสำหรับแม่
อ๋อเหรอ
ห้องน้ำมีท่อปรับเปลี่ยนให้
อ๋อเดี๋ยวขอขอชมชม
ไป
นี่นี่นี่ทำเราทำพื้นนี่ใหม่ใช่ไหม
คือ
ค่ะค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่
อ๋อเหรอ
คือปรับปรุงใหม่หมด
จะไป
อ๋อปรับปรุงใหม่หมดเลย
เลย ค่ะ เพราะว่า
ราคาด้วย
มีฟาร์มมียาง
ค่ะ
เดี๋ยวได้ใหญ่เอ่อ
กี่ไร่
ห้าได้
อะไร
เอ่อ
ถ้าไร่ถ้า สองปีกว่าก็ได้เดือนหนึ่งประมาณเกือบหมด
มาให้กำลังใจ
หนึ่งจ้า
นิดเดียว ยัง
เบื่อลูก จะได้ไปเที่ยวได้
จริงๆก็ไปอยู่ไปกับรถไปกับรถสามล้อ
ไปทุกที่ค่ะ
แกไปทุกที่ค่ะไม่ต้อง
ไปวัดอะไรก็พา
เหลมเพราะทางนี้มาตัดสองที่
ลงทั้งตัวเลยนะพี่
ลง
ลงทั้งตัวเลย
ลงขาข้างนี้ลงก่อนค่ะเหยียบขาข้างนี้
ใช่แต่ว่า
ไม่ไม่หมาย
ก่อน
ทั้งตัวน้ำหนัก
ถึงว่าเวลาลงอ่ะเวลา
น้ำ
อืมใช่
ยูเทิร์น
หนักมัน
ใช่ใช่
ต้องรับตรงนี้ทั้งตัวใช่ไหม
ต้องรับ ตรงนี้หมดเลย
เดินได้ไหม
เดินได้
เดินได้
เดินได้แต่ว่าเจ็บเพราะว่า
ค่ะ บางบางบาง
เจ็บเข่า
เจ็บ
บางทีมันทางนี้ส่วนมากมัน มัน
เหมือนว่ามันจะลงไป
มันมันลง
ลงไป
ง่าย
ก็ก็ใช้สองอย่าง
ค่ะ
นะ หลังหน้าไปทำนะ
นี่แหละจะหมดสัญญาเดือนรู้สึกว่าเดือนมีนา
ไปไปทำไว้ดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวทางเดี๋ยวคอยดูที่บริษัทที่สุราษฎร์จะโทรมา โทรมาเมื่อไหร่
เป็นทำไมต้องบริษัท
เพราะว่าทางโรงพยาบาลโคกับบริษัท
เป็น อยู่ โคโคอยู่โค
ใช่
มาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออนู่นบอกผีผีเขา
มันง่ายๆนะ
ง่าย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 ๆเลยง่าย
เลย เออผี
อ่าครับครับได้แล้ว
เดี๋ยวที่ต้องให้กับครอบครัวอ๋อ
ครับ
อ๋อพี่เดือนโทรไหมเนาะ
เดี๋ยวโทรมา
ยังยังเป็น
สิบเอ็ดได้
ยังเข้มแข็ง
เก็บเห็นมันเดิน
เนี่ยแหละ
แต่ที่นี่ประชาชาติชนะ เพราะอยู่โต๊ะเด้งแต่เหมือนพี่น้องกัน กับสมัยบาดี
โอ้เดิน
นั้นรถ ทุกที่
อ่ะเดี๋ยวแล้วหลานมาถ่ายเดี๋ยวเอาใคร
หมุน
จ้าขอบคุณค่ะ
เวลา
ไว้เผื่อไว้ทำบุญ
ขึ้นคนเดียวขึ้นไม่ไม่ไม่ได้ตรงนี้
จ้า
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ต้องต้องต้องมาทางนี้ฮะต้องมาทางนี้อีก step หนึ่ง
ชัน อ๋อ เอาเดี๋ยวว่าออฟไปตรงนี้ก่อน
สักครึ่งหนึ่งเนี่ยมา step
ใจสุขใจ
ชวนกับกำนันเลย
ค่ะ
สมหวังและโชคดีนะ
ค่ะค่ะค่ะ
แบบเป็น
จ้า ก็คนแบบนั้น
ครับครับไปแล้วครับครับ
เอาขึ้นมาครับ
จ้า
ครับ